สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่ะลืมปิดประตูห้องแล้วมั้ยล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีวันคล้ายวันเกิดสี่สิบสองปีเต็ม แก่กะโหลกกะลาไปอีกหนึ่งปี นะครับ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ พอดีเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จเพิ่งจะเก็บข้าวของ นะครับ จะเดินทาง นะครับจะเดินทางไปเอารถใหญ่นะครับรถใหญ่ใกล้จะเสร็จแล้ว จะเดินทางนะครับแล้วพอดีมันมีข่าว นะครับข่าวทาง Facebook แจ้งขึ้นมานะครับ ผมก็เลยกดเข้าไปดู นะครับ ก็เลยมาขึ้นไลฟ์สดสักนิดหนึ่งนะครับเตือนสติ เตือนใจทุกๆท่านนะครับ ผมไปเห็นคลิปนะครับเมื่อสักครู่นี้เอง จุดเกิดเหตุก็คือที่ถนนสามศูนย์สี่แยกไฟแดงระบ่อไผ่ นะครับศรีมหาโพธิ์ นะครับ ก็ มีรถกระบะ กับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เฉี่ยวชนกัน แต่ที่ดูผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครถูกใครผิดนะครับแต่ที่เห็นตามคลิปนะครับ รถกระบะใช้กำลังออกลูกเก๋าขาใหญ่ นะครับ ต่อยเตะคนขับรถบรรทุกเละเลยนะครับ ผมก็ดูผมก็คอมเมนต์เข้าไปนะครับบอกอือหือ ถ้าเป็นกูนะ กูไม่สู้คนก็จริงแต่ถ้ากูอารมณ์ขึ้นขึ้นมา กูขยับรถบรรทุกรถกระบะทั้งคันกูว่าเละ กูเหยียบเละกูชนเละ อ่านั่นคือหนึ่งกรณี กรณีที่สอง นะครับผมก็พูดไปแหละว่าถ้าเขาถอยเหยียบรถเละขึ้นมาหรือ ทีมงานรถใหญ่ รวมตัวมาเจอกันแล้วรวมตัว รถกระบะเละ คอมเมนต์ได้ไม่ถึงสามสิบวิ นะครับมีคลิปต่อมาแล้วเละสมคำสมคำปากผมพูดจริงๆทีมรถใหญ่ซัดซะเละเลยแม่งตำรวจเอาไม่ทันนะฮะ ผมไม่ได้เน้นให้ใช้กำลังแก้ไขปัญหา นะครับผมไม่ได้เน้น ให้ใช้กำลังแก้ไขปัญหานะครับแต่เป็นผมนะครับปกติผมขับรถใหญ่อยู่แล้ว ถ้าคุณ ใช้กำลังกับผม ผมไม่ต่อยให้เสียเวลาแล้วครับเจ็บมือกูลั่นใส่เลยจบง่าย กูถือว่ากูป้องกันป้องกันตัว เออกูลั่นใส่เลย นะครับ เพราะถือว่ากูป้องกันตัว เฉี่ยวชนก็เป็นอุบัติเหตุไม่มีใครให้เกิดหรอกครับ ไม่มีใครให้เกิดนะครับ แล้วสิ่งที่ผมเห็นนะโอ้โหคนขับรถบรรทุกแม่งหน้าตาแตกหมดเลยเลือดอาบหน้าเลยแม่งปล่อยให้เขาต่อยฝ่ายเดียวนะครับเพราะผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ไม่ก้าวก่ายตรงที่ว่าเขาจะสู้คนไม่สู้คนแต่ถ้าเป็นผมนะ อยู่ระยะสั้นๆแค่นั้นแหละ ถ้ากูอยู่ข้างล่างนะไม่ได้หิ้วลงมาด้วยนะ กูสับหน้าตาแตกศอกกูเนี่ยสับหน้าตาแตก แล้วกูบอกได้เลยคนรับคนขับรถบรรทุกอ่ะเขารักกันจะตายห่า มึงไปใช้กำลังกับเขานะรถกระบะ มึงไปใช้กำลังกับเขาก่อนกูเห็นโอ้โหแม่ง สี่ห้าชุดอ่ะ มึงเอาไม่เลิกอ่ะ กูคอมเมนต์ไม่ถึงสามสิบวิอ่ะมีคลิปต่อไปมาปุ๊บนี่โอ้โหเป็นไงไอ้เหี้ยงอมตีนไหมล่ะมึงงอมหมัดไหมล่ะไอ้เหี้ยมาเป็นฝูงเลยคนขับรถบรรทุก ฮึมเป็นไงสาแก่ใจมึงไหมล่ะแม่งขาใหญ่ดีนักเจอขามากเป็นไง <laughs> กูนี่สะใจชีพหายแม่งขาใหญ่เจอขามาก <laughs> มึงมึงเคยได้ยินสโลแกนในคนคุกปะ ขาใหญ่ไม่กลัวเขากลัวขามาก เอาไม่ทันเหมือนที่มึงโดนนะ ไอ้เหี้ยขาใหญ่เจอขามากไง แม่งงอมตีนเลยมึง งอมหมัดเลยนี่ เหี้ย โอ้ แต่จริงๆอ่ะผมมองนี่ว่าไม่อยากให้ใช้กำลังแก้ปัญหานะครับ ไม่อยากใช้กำลังแก้ปัญหาแม้แต่ตัวผมเองนะครับ นับหนึ่งถึงสิบ สิบไม่พอผมขึ้นถึงร้อยแต่ถ้าถึงร้อยเมื่อไหร่มึงไม่หยุดเนี่ย มึงอย่าอยู่ใกล้ตัวกูนะ มึงอย่าอยู่ใกล้ตัวกูนะ เพราะกูถือว่ากูนับหนึ่งถึงร้อยแล้วสิบไม่พอกูนับถึงร้อยแล้ว เออ นะ แต่จริงๆผมก็อยากจะบอกทุกท่านนะครับ อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ พูดด้วยความสัตย์จริงไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก แต่ความประมาท ความมีสติ อ่าหรือความ ยังคิดหรือความเชี่ยวชาญในด้านรถอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนมันไม่เท่ากันหรอกครับ แต่สิ่งสำคัญคือ ที่ทุกคนคิดคือไม่อยากให้มันเกิด เพราะมีการสูญเสีย เสียหายเกิดขึ้นและมันเสียเวลา นะครับ อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง อย่างในฉุนเฉียวเมื่อกี้นั่นน่ะโอ้โหแม่งแต่ที่ผมฟังในคลิปนะเขาบอกว่าเป็นรถกระบะผิด แต่เราไม่ได้เห็นกับตาเราไม่ได้เห็นเบื้องต้นเราผมเลยฟันธงไม่ได้ว่ารถกระบะผิด แต่ที่ผมพูดได้เต็มปากที่ว่าผิดมหันต์ก็คือตรงที่ว่าไปใช้กำลังกับรถบรรทุกแล้วผมก็คอมเมนต์ลงไป นะครับผมก็คอมเมนต์ลงไป ถ้าเขาทนไม่ไหวเขาขยับรถบรรทุกเหยียบรถมึงซ้ำเนี่ยรถมึงเละเลยนะหรือเดี๋ยวคนขับรถบรรทุกมารวมตัวกันแล้วเขาเห็น มึงงอมตีน ไม่ถึงสามสิบวิครับงอมตีนจริงๆครับงอมตีนจริงๆครับ อ่าฮะรถคนขับรถบรรทุกเขามาแล้วเขาเห็นแล้วว่าคนเพื่อนคนขับรถบรรทุกโดนซ้อมอยู่ฝ่ายเดียวเขาทนกันไม่ไหว จัดครับ บอกแล้วขาใหญ่เจอขามากครับเละ ไปหาดูครับเนี่ยเพิ่งจะโพสต์ไปเมื่อสักพักนี้เองนะครับของช่องข่าวนะครับ ถนนสามศูนย์สี่นะครับ แยกไฟแดงระบ่อไผ่ นะครับเมื่อสักครู่นี้เอง นะครับฝนตกแล้วถนนมันลื่นแล้วไปเฉี่ยวชนกันนะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับไม่ได้วิ่งรถ เหรอครับ พี เอ็กซ์ อ๋อไม่ได้วิ่งครับ สองเดือนแล้วครับสองเดือนจะสองเดือนแล้วสองเดือนวันที่เจ็ดเนี่ย นะครับสองเดือนวันที่เจ็ดนี้แหละนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จอะไรเนี่ยออกมาก็มาเห็นคลิปนะครับก็เก็บข้าวของจะเดินทางครับผมจะเดินทางไปดูรถจะไปเอารถแล้วแหละรถจะเสร็จแล้วนะครับจะขึ้นไปเอารถนะครับจะขึ้นไปเอารถ นะ จัดไปเสือที่แปด เอฟ ซี ครับพี่ครับผมนะฮะก็คอยฝากติดตามนะฮะและเตือนใจนะครับ อารมณ์คนเราเนี่ย เข้าใจว่าร้อนกันทุกคน limit แต่ละคนสติแต่ละคนไม่เท่ากันแต่พยายามนึกถึงคนข้างหลังบ้างนะครับ นึกถึงคนข้างหลังบ้าง เมื่อไหร่จะขึ้นมาระยองครับ พี่เบาอ๋อยังไม่ได้ขึ้นครับผม รถยังไม่เสร็จเลยแต่จะเสร็จแล้วเนี่ยจะขึ้นไปเนี่ยจะขึ้นไปเอารถนะครับ รถเขาแจ้งว่าน่าจะเสร็จวันอังคาร นะครับหรือวันพุธอย่างช้า นะครับแต่มีสินค้าที่จะต้องไปเอาแล้วแหละเพราะสินค้าที่ เขานัดไว้เนี่ยจริงๆอ่ะผมต้องไปไปขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ นะครับ เพราะว่าแทงน้ำมัน นะครับไปรับที่กำแพงเพชรไปส่งที่สุราษฎร์นะครับแทงน้ำมัน นะครับสองหมื่นลิตรนะครับแทงหนึ่งนะครับ ก็เลย ถัดวันไปนะครับว่า ไม่เกินวันพุธหรือพฤหัสต้องไปขึ้นนะครับแชร์ไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่แหละก็เลยเป็นเหตุอ่ะกลับมาเรื่องเดิมคือเป็นเหตุนะครับคือบอกแล้ว ไม่ว่าคุณจะขับรถเล็กหรือคุณขับรถใหญ่ขอ นะครับขอตรงที่ว่าใช้สติสักนิดนึง อย่าใช้กำลัง นะครับ อย่าใช้กำลังเนี่ยผมเนี่ย เห็นไหม มีอยู่ตั้งสองกระบอกผมไม่คิดไม่เคยคิดอยากจะพกเลยตั้งแต่ว่าผมมาได้แฟนคนเนี้ยแฟนผมเก็บหมดเลยทั้งสองกระบอกเลย แต่เนี่ยล่าสุดก็เพิ่งจะซื้อมาอีกกระบอกหนึ่งถูกไหมแล้ว ซื้อมาแล้วนะคือตอนนี้มีสองละและกำลังจะซื้ออีกหนึ่งอย่างที่ผมโพสต์ไปคือก๊อกสิบเจ็ด นะครับเป็นบอกที่สามเป็นกระบอกที่สาม เมียยังว่าเลยจะซื้อมาไหมนักหนาคนมันรักอ่ะคนมันชอบอ่ะ คนมันรักอ่ะคนมันหลงไหลอ่ะ นะครับ คนมันหลงไหลอ่ะ บางทีช็อตขึ้นมานี่อยากจะจำหน่ายเหลือเกิน <laughs> บางทีก็มีจะจำหน่ายเหมือนกันแหละบางทีเงินหมุนไม่ทันนะครับแต่ยังโชคดีว่าค่าซ่อมรถจ่ายไปแล้ว คือ เมื่อวานก็ยังเที่ยวหาเงินหัวหมุนเลยแม่งหาเงินค่าเดินทางได้แล้วนะครับ ได้เงินค่าเดินทางแล้ว พี่ ยังมีสติ๊กเกอร์ อยู่ไหมอ๋อมีครับหน้ารถมีอยู่ครับผมยังมีอยู่ครับเจอผมได้แน่นอนครับหรือไปเจอ อ่าน้องแคน น้องแคนก็ได้ครับ น้องแคนก็มีอยู่นะครับน้องแคนก็ นายมงคล นะครับ นายมงคลนะครับ ที่น้องแคนก็มีอยู่ครับขอที่น้องแคนก็ได้ครับ อ่าหรือเจอผมก็ได้ครับอ่ามีให้ครับผม ไม่เสียเงินครับแจกฟรีนะครับ ก็นี่นะฮะก็ อยากจะออกมามาพูดตรงนี้นะครับเพราะยังไงวันนี้ก็เป็นวันเกิดผม เหมือนกันนะครับ <laughs> เมียเข้ามาคอมเมนต์อะไรนะเหรอเฮ้ยเอาสิ่งที่พูดเตือนตัวเองบ้าง <laughs> เห็นไหมเข้าตัวของเข้าตัวนะครับของเข้าตัว <laughs> ของเข้าตัว ของเข้าตัวแล้ว เมียคอมเมนต์มาแล้ว เฮ้ยรีบกลับมารออยู่ โอ้เก็บของอยู่คนเดียวเนี่ย นะฮะ พี่จำผม ได้ไหมพี่ณัฐวุฒิ ขันทองณัฐวุฒิขันทองใครวะ เดี๋ยว ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ นะครับไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูรูปโปรไฟล์เพราะต้องเห็นเห็นรูปหน้าตาก่อนอันนี้เห็นแต่โปรไฟล์เด้งขึ้นมา จำไม่ได้นะครับแต่ถ้าว่าบอกเราเย็นหรืออยู่ระยองนี่ก็ต้องโซนบ้านฉางแหละนะถ้าจะได้เจอกันอะ ที่ว่าเคยวิ่งเคอรี่อยู่ นะครับ ก็นี่นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ขับรถให้มีสติ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับนึกในใจก่อนเลยเขาก็ไม่อยากให้เกิดหรอกคู่กรณีเราเขาก็ไม่อยากให้เกิด เน้นอย่าใช้กำลัง กำลังไม่ใช่ทางออกขอให้เป็นวิธีสุดท้าย จากที่ผมดูในคลิปขนาดตำรวจยังเมื่อกี้ยังห้ามกันไม่อยู่เลย อ่าสวัสดีน้องหนุ่มด้วยนะครับ สวัสดีน้องหนุ่มด้วย นะครับคืออย่าใช้กำลังใช้เหตุผลก่อน คุยไม่รู้เรื่อง นับหนึ่งถึงสิบเดินรอบรถพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งผมไม่ได้ไปไหนหรอกเดินรอบรถเลย แต่ถ้าเขาเซาซีไม่เลิกคุณก็ระวังหลังไว้ด้วยแล้วกันเผื่อเขาจะตามมานะครับก็ระวังหลังไว้ด้วยแล้วกันแต่ผมผมอะนิสัยผมผมสู้สามหน้าผมจะสู้สามหน้าหันหลังชนกำแพงหันหลังชนรถไว้ สู้สามหน้านะครับคือผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นใครมาอยู่ข้างหลัง นะครับ คือโดนฝึกโดนสอนมาอย่างนั้นนะครับคือแล้วมันจำติดตัวด้วยนะครับผมถึงบอกว่าเวลาผมร้อนๆเนี่ยพยายามอย่าอยู่ใกล้ เพราะถ้าผมทะลุร้อยขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย หมัดเข่าศอกมันจะไปนะครับของของมันเคยไงนักมวยเก่าใช่ปะล่ะพอถ้าโดนปี๊ดขึ้นมาเนี่ยปี๊ดขึ้นมามันเจ็บอะพอเจ็บปุ๊บนี่มือไม้มันจะไปเองมันไปเป็นชุดอะ มันจะไปเป็นชุดอะคนที่รู้ก็คือรู้ในเฟซเนี่ยคือคือมีหลายคนนะครับที่คือรู้กิตติศักดิ์ผมอยู่ในเรื่องพวกนี้นะครับคือจริงๆไม่ค่อยอยากจะออกมาสักเท่าไหร่เพราะว่าจะทำงานทำการมีครอบครัวแล้วมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอีกมากมายเบื้องหลังนะครับก่อนจะตัดสินใจทำอะไรลงไปอย่าใช้อารมณ์ นะครับใช้สตินะครับฝากไว้ให้คิดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ